สวัสดีครับทุกๆคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาหาของกินของอร่อยบรรยากาศหลักล้านเลยนะครับเพื่อนๆกับวิวสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ มากันที่บางขวางคาเฟ่นะครับเพื่อนๆ เป็นของกรมราชทัณฑ์นะครับ บรรยากาศ feel แบบ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่งชม บรรยากาศแม่น้ำนะครับเพื่อนๆ สถานที่นะครับก็ร่มรื่นนะครับต้นไม้ใหญ่ปกคลุมนะครับโอ้โหนั่งเย็นๆ feel แบบ ชิลๆกินอาหารอร่อยนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศสวยๆนะครับเพื่อนๆด้านในก็จะมีที่จอดรถ จอดได้น่าจะ สี่สิบถึงห้าสิบ คันนะครับเพื่อนๆ จะมีสามช่วงนะครับ จัดได้สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ มีทั้งข้าวแกงนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ snack นะครับพวกข้าวเกรียบน้ำพริก แคบหมู อันนี้คนก็มากันแต่เช้านี่ผมมานะครับเป็นเวลาแปดโมงนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับก็จะเปิดขายกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ ข้างในนะครับก็มีมุมน่ารักน่ารักมุมสวยๆงามๆให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆมีเต็นท์ให้นั่งร่มๆนะครับจะมีทั้งโซนคาเฟ่นะครับ มีแสดงสดนะครับจาก ผู้ที่ใกล้จะได้รับ อิสรภาพออกมาด้านนอกแล้วนะครับเพื่อนๆก็เป็นถือว่าเป็นนชชั้นดีนะครับเพื่อนๆที่ออกมาทำงานอยู่ตรงนี้นะครับก็มาช่วยกันอุดหนุนได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศหลักล้านเลยนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆนั่งชมเรือชมปลา แล้วก็ ชมสถานที่สวยงามนะครับทั้งศาลาริมน้ำ วัดต่างๆ นี่ครับใต้ร่มเงาไม้ นั่งห้อยขาริมคลองริมแม่น้ำโอ้โหโคตรได้บรรยากาศนะครับเพื่อนๆราคาอาหารนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับเริ่มตั้งแต่สามสิบบาท ก๋วยเตี๋ยวจะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นน้ำใสก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำข้าวแกงนี่ก็มีสารพัดเลยนะครับเพื่อนๆเริ่มต้นก็ประมาณสี่สิบบาทนะครับ แค่ได้เห็นได้ฟิลแบบนี้นะครับ นั่งกินของอร่อยชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา พักสายตากันบ้างนะครับเพื่อนๆ นี่ครับก็มีเรือมีเรือสารพัดนะครับเพื่อนๆผ่านเส้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรือขนทรายเรือบรรทุกน้ำมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือ อ่าเขาเรียกเรืออ่าเรือ ด่วนนะครับเรือด่วนเจ้าพระยาเดี๋ยวนี้ก็ปรับปรุงมาสวยงามแบบนี้แล้ว ด้านในก็เป็นห้องแอร์ด้วยนะครับราคาเดิมนะครับเพื่อนๆ จาก วิ่งสุดก็น่าจะเป็นสถานีปากเกร็ดนะครับ จังหวัดนนท์นะครับเพื่อนๆวิ่งไปจนถึงในเมืองนะครับกรุงเทพนู่น ใช้เวลาไม่เกินสี่สิบนาทีนะครับถึงกรุงเทพ ถึงวัดพระแก้วนะครับท่าช้าง เนี่ยครับหมูถุงละห้าสิบบาทถูกมากๆเลยนะครับถุงเบ้อเร่อเลย มีทั้งเผือกทอดมันทอดนะครับเพื่อนๆกระยาสารท ข้าวเกรียบ แล้วก็จะมีพวก ผลไม้ดองนะครับแล้วก็ผลไม้แช่อิ่ม นี่นะครับเป็นน้ำพริกนะครับน้ำพริกมันกุ้ง แถมให้ฟรีนะครับซื้อแคบหมูมาแถมน้ำพริกมันกุ้งมาให้ฟรี
พริกเผามันกุ้งพี่เขาบอกว่าเด็ด เป็น signature แถมให้ฟรีนะครับ ลองชิมกันดูนะครับ อือหือ น้ำพริกอร่อยมากๆโคตรเด็ดต้องมาลองทานครับเพื่อน อืม หอมเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด ครบรสเลยนะครับ สุดจัด ชุดละห้าสิบบาท อย่างถูกเลยครับ ขนมก็มีนะครับทั้งกล้วยแขก มันทอดนะครับเพื่อนๆข้าวเม่าทอดหรือว่าจะเป็นตัวน้ำแข็งใส ไอศครีม หรือว่าจะเป็นนั่งกินคาเฟ่ของบางขวางนะครับพวกโทสต์ ทีเด็ดเลยนะครับคือพิซซ่านะครับชีสเยิ้มๆเดี๋ยวเราไปทานอาหารบ้านๆกันต่อนะครับเป็นร้านข้าวแกงนะครับที่ขายอยู่ข้างหน้านี่นะครับริมถนนเลยนะครับเพื่อนๆเข้ามาจอดด้านหน้าหรือว่าจะจอดริมถนนก็ได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ร้านนี้ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆเป็นข้าวแกงนะครับแบบชาวใต้นะครับเพื่อนๆคือเอกลักษณ์ของข้าวแกงใต้เนี่ยก็คือเขาจะมีพริกแกงนะครับทั้งแกงเหลืองแกงแดงนะครับ พริกแกงเขาจะมีความหอมเข้มข้นและเผ็ดมากๆไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวานแกงไตปลาแกงหน่อไม้แกงส้ม แกงขี้เหล็กนะครับ หรือว่าจะเป็นแกงใบชะพู อันนี้ก็เป็นแกงหมูนะครับเพื่อนๆแกงหมู
เท่าไหร่ครับ
ซี่โครงหมูนะครับนุ่มเปื่อยอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆและที่ชอบนะครับ แกงหอยแครงนะครับเพื่อนๆยังเด็ด นี่ครับสำหรับจานนี้นะครับก็อยู่ที่สี่สิบบาทนะครับ เพิ่มกับตัวทอดมันมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็เป็นห้าสิบบาททอดมันแผ่นเบ้อเร่อเลย ผักแก้มนะครับก็มีให้เยอะมากๆหลากหลายเลยนะครับ พริกแกงหอมอร่อยมากๆเข้มข้นมากๆเลยนะครับและข้าว ข้าวสวยร้อนๆนะครับเพื่อนๆโหโคตรสุดนะครับ นี่ครับชิ้นหนาๆคำโตๆนะครับกับแกง รสชาติเข้มข้นแถมหอมตัวเครื่องแกงพริกแกงนี่อย่างเด็ด กินกับผักเนี่ยครับ กรอบๆสดๆ สำหรับร้านข้าวแกงนี้นะครับก็จะเปิดกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับเพื่อนๆของทุกๆวันนะครับขายกันจนไปถึง ไม่เกินเที่ยงนะครับก็จะหมดเกลี้ยงเขาก็จะเก็บร้านกลับบ้านนะครับ ร้านนี้นะครับเมนูเด็ดเนี่ย แนะนำเลยก็ต้องเป็น แกงไตปลานะครับที่ปลาทูนะครับชิ้นหนาให้เป็นแผ่นๆเลยนะครับเพื่อนๆและก็แกงนี้นะครับไปทีไรไม่เคยพลาดแกงนี้เลยนะครับคือตัวซี่โครงหมูนะครับเพื่อนๆซี่โครงหมูเปื่อยนุ่มอย่างเด็ด น้ำแกงเข้าเนื้อ และรสชาติพริกแกงอย่างเผ็ด ร้อนแซ่บสะใจมากๆเลยนะครับร่อยจังหู้ ถ้าเป็นภาษาใต้ก็จะพูดว่าร่อยจังหู้นะครับ เพิ่มความเผ็ดสะใจไปด้วยตัวพริกขี้หนูซอยนะครับน้ำพริกกะปิก็มีนะครับเพื่อนๆผักแก้มก็มีบริการเพื่อนๆนะครับ ข้าวของชาวใต้นะครับเขาจะมีความ เหนียวมีความหอม พอทานแล้วมันเป็นคำมันได้เคี้ยวมันเป็นเม็ดๆมันอร่อยดีครับเพื่อนๆ เนี่ยครับดูดิครับ ซี่โครงหมูแบบชิ้นใหญ่ๆ และไม่เหนียวด้วยนุ่มดีจริงๆเลยครับ แถมพริกแกงเข้าเนื้อ แซ่บสะใจทุกคำ ตามด้วยแตงกวากรอบๆนะครับดับความเผ็ดซะหน่อยโอ้โหนั่งทานนี่เหงื่อแตกพลั่ก ก็ร้านนะครับเล็กๆน่ารักน่ารักลั่งริมถนนหน้า บางขวางคาเฟ่นะครับเพื่อนๆแต่ความอร่อยนี่แบบสะใจมากๆแล้วดูให้เยอะ มากๆ โคตรสะใจครับ หมูก็ชิ้นหนาๆคำโตๆ สุดจัดเลยนะครับร้านนี้ เป็นขวัญใจมหาชนเลยนะครับเพื่อนๆ กับข้าวเขามีเกือบ ยี่สิบ อย่างนะครับ ต่อวันเห็นร้านเล็กๆแค่นี้นะครับ แล้วเข็นคันเล็กๆ แต่เขาจะทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทำเพื่อให้ได้ความสดๆใหม่ๆให้ลูกค้าได้ทานนะครับ ของอร่อยร้อนๆนะครับ ยิ่งร้อนนะครับ มันก็ยิ่งเพิ่มอรรถรสเพิ่มรสชาติให้กับอาหาร ทอดมันก็เนื้อดีมากๆนะครับ เนียนนุ่ม หนึบหนับอย่างเด็ดนะครับ เพื่อนๆเป็นทอดมันปลากายนะครับ ก็ราคาก็ตามราคาสมราคานะครับ สิบ บาท แล้วสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิปที่ผมทำนะครับสำหรับช่องจริงจังกับเรื่องแดก
อืมข้าวแกงข้างในก็มี
ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นกับช่องนี้นะครับ ผมและทีมงานต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนไปณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆกันทุกคนกันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกๆคน บ๊ายบาย